สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการระบุเพื่อนนะครับที่สามารถที่จะคอมเมนต์ในโพสต์สาธารณะใน Facebook ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของโพสต์ ที่เป็นสาธารณะของเรากันนะครับ ก็ไปที่ส่วนของจุด 3 จุดในโพสต์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าใครบ้างที่สามารถที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้นะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงกันได้เลยนะครับ คลิกตรงด้านล่างสุดกันนะครับ หรือท่านสามารถที่จะเลือกส่วนของท่าน ตัวเลือกอื่นๆก็ได้นะครับ ก็หลังจากที่เราเลือกกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเรียบร้อยนะครับ ที่อยู่ด้านล่างสุดกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแก้ไขส่วนของรายละเอียด โดย ให้เรากันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบในส่วนของโพสต์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเอาบัญชีอื่นมาดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าที่โพสต์นะครับก็สามารถที่จะ แค่กดไลค์ แล้วก็แชร์ได้ 2 อย่างกันนะครับ ส่วนคอมเมนต์ก็จะยังดูก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้กันนะครับ ก็จะแสดงตามรูปประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ระบุเพื่อนนะครับที่สามารถแสดงความคิดเห็นในโพสต์สาธารณะใน Facebook ของเราได้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ